สวัสดีค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะสำหรับการคัมแบ็กของหนุ่มๆวง BIGBANG ที่แฟนๆเหล่า VIP ต่างรอคอยกันมาแสนนาน โดยหลังจากที่มีการประกาศการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการของ BIGBANG ทางวงก็ได้ทยอยปล่อยคอนเทนต์ทีเซอร์ออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทีเซอร์ Lyric Poster 1 สำหรับเพลงใหม่ Still Life อีกทั้งยังได้ปล่อยเนื้อเพลง Still Life ซึ่งมีชื่อเกาหลีว่า Spring Summer Fall Winter ซึ่งในทีเซอร์เนื้อเพลงยังได้มีคำว่าฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวที่สวยงามของเรา ล่าสุดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2022 Still Life หลังเพลงใหม่ของวง BIGBANG ซึ่งเปิดขายล่วงหน้า พรีเซลในจีน ก็สามารถทำยอดขายได้ทันที 200,000 ก๊อปปี้ภายใน 1 ชั่วโมง ส่งผลให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงขายดีอันดับหนึ่งในประเทศจีนสำหรับปี 2022 ได้ทันที ในขณะเดียวกันบนแพลตฟอร์มเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง QQ Music ก็มีตัวเลขยอดขายพุ่งติดอันดับหนึ่งไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้งเพลงยังได้รับการรับรองยอดขายระดับแพลทินัม โดยตัวเลขยอดขายดาวน์โหลดนั้นสูงกว่า 500,000 ก๊อปปี้ไปแล้ว และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตพร้อมโปสเตอร์สวยๆ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ชม พร้อมกันนี้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนตามเวลาเกาหลีในวันที่ 5 เมษายน BIGBANG จะปล่อยเพลงใหม่ Still Life ออกมาให้ชมให้ฟังกัน นับว่าเป็นการคัมแบ็กปล่อยผลงานในรอบ 4 ปี เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามารับชมสนับสนุนไปด้วยกันนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ